ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณของท้องถิ่นกรณีเกิดโรคระบาดของสัตว์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว สามสองหนึ่งแปด ลงวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นเรื่องแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณของท้องถิ่นกรณีเกิดโรคระบาดสัตว์นะครับซึ่งในรายละเอียดในหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ในวันนี้เนี่ยมีการเกิดโรคระบาดนะครับใน ในการระบาดในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับก็คือการระบาดของโรคลัมปีสกิน ทำให้โคและกระบือเนี่ยป่วยและตายจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทย ได้พิจารณาแล้วนะครับตามกฎหมายจัดตั้งนะครับของอบจ.ของเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลและในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับบัญญัติให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะป้องกันควบคุมและระงับโรคติดต่อนะครับเพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการในเรื่องของการป้องกันควบคุม และระงับโรคระบาดสัตว์ ตามกฎหมายด้วยโรคระบาดสัตว์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับมิให้เกิดการแพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นและบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดกับประชาชนนะครับวันนี้เนี่ย กระทรวงมหาดไทยจึงได้ กำหนดนะครับจึงได้ชี้แจงในเรื่องของแนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ย ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมในข้อที่สามเนี่ยนะครับ ได้บัญญัติคำนิยามคำว่าสาธารณภัยเนี่ยก็หมายความว่าสาธารณภัยตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัย ประกอบกับพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราสี่เนี่ย ก็กำหนดคำนิยามคำว่าสาธารณภัย หมายความว่าอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้ง โรคระบาดในมนุษย์ โรคระบาดสัตว์ โรคระบาดสัตว์น้ำ การระบาดของศัตรูพืช ตลอดจนภัยอื่นๆนะครับ ซึ่งมีผลกระทบ ต่อสาธารณชนนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ นะครับ หรือมีผู้ที่ทำให้เกิดขึ้น อุบัติเหตุหรือเหตุอื่นใดนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายของประชาชน หรือความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชนหรือของรัฐ และก็ให้หมายความรวมถึงภัยทางอากาศ และการก่อวินาศกรรมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดโรคระบาดสัตว์ตามกฎหมายว่าด้วยโรคระบาดสัตว์ในพื้นที่ อันมีผลกระทบต่อสาธารณชนจึงเป็นสาธารณภัยตามระเบียบดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการระบาด ของโรคลัมปีสกินในโคกระบือเนี่ยนะครับ ถ้าดูตามคำจำกัดความที่กระทรวงมหาดไทยได้ชี้แจงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสาธารณภัย ซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ต่อมาในข้อที่สองเนี่ยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อหกวรรคหนึ่งกำหนดว่ากรณีเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ของท้องถิ่นไม่ว่าจะมีการประกาศเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือไม่ก็ตามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นโดยฉับพลันทันทีเพื่อการดำรงชีพหรือบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าหรือระงับสาธารณภัยหรือเพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินหรือป้องกันพยันตรายที่จะเกิดกับประชาชนได้ตามความจำเป็นได้ภายใต้ขอบเขตอำนาจหน้าที่นะครับ โดยไม่ต้องเสนอคณะกรรมการพิจารณาตามข้อสิบหก ซึ่งกำหนดว่าการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้นะครับในวงเล็บหนึ่ง การช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยหรือภัยฉุกเฉินเนี่ยให้ท้องถิ่นใช้จ่ายงบประมาณช่วยเหลือประชาชนตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังโดยอนุโลมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยก็ยังไม่มีหลักเกณฑ์นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือตรงนี้ก็ให้ใช้หลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังโดยอนุโลมได้ ดังนั้นนะครับในกรณีที่เกิดโรคระบาดสัตว์ตามกฎหมายว่าด้วยโรคระบาดสัตว์ในพื้นที่ของท้องถิ่นเนี่ยท้องถิ่นจึงสามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนได้โดยให้นำหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาใช้โดยอนุโลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตามข้อสองเนี่ยนะครับ กรณีเกิดโรคระบาดของสัตว์นะครับตรงนี้เนี่ย ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องมีการประกาศเป็นเขตให้ความผู้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือไม่นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ประกาศเป็น เขต ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนี่ยท้องถิ่นก็สามารถดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้นได้โดยฉับพลันทันทีนะครับและก็ให้นำหลักเกณฑ์ การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยมาใช้โดยอนุโลมนะครับ ต่อมาในข้อที่สามเนี่ยนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบและที่แก้ไขเพิ่มเติมข้อสิบแปดเนี่ยก็กำหนดว่ากรณีเกิดสาธารณภัยฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนให้ท้องถิ่นเบิกจ่ายจากงบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายในข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี โดยโครงการไม่จำเป็นต้องอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นกรณีสาธารณภัยฉุกเฉินเนี่ย ท้องถิ่นสามารถใช้จ่ายเงินจากงบกลางโดยที่ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องมีโครงการเนี่ยอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นหรือไม่ นะครับและทั้งนี้เนี่ยหากเงินสำรองจ่ายไม่เพียงพอก็ให้โอนงบประมาณในรายการที่ไม่มีความจำเป็นหรือมีความจำเป็นน้อยกว่าเนี่ยไปเพิ่มในเงินสำรองจ่าย นะครับก็สามารถโอนงบประมาณไปเพิ่มตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการช่วยเหลือประชาชนได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยตามแนวทางในหนังสือฉบับนี้นะครับกรณีของการเกิดโรคระบาดสัตว์นะครับโรค ลัมปีสกินเนี่ยนะครับในโคและกระบือเนี่ยก็ถือว่าเป็น สาธารณภัยตามคำจำกัดความใน กฎหมายนะครับในพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับและในระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับถือว่าเป็นสาธารณภัยที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาล หรืออบต.นะครับก็ถือว่าเป็นอำนาจหน้าที่ที่สามารถจะดำเนินการได้นะครับ และถ้าและในการช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็ให้ใช้หลักเกณฑ์นะครับการใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาใช้โดยอนุโลมนะครับ